ก็ขั้นมา
นั่นนี่นี่ นี่
เออได้ได้ได้
นี่พี่
นุ่งไว้ไปปิดเอามันเละตา
พี่พี่ภาพอันนี้เดือดมากปิดดีไหมอ่ะ
เอามาจากไหนอ่ะ
นะ
แกงแกงส้มเดือดมากปิดไหมพี่
ยังไม่เดือด
เหรอ
นี่ไง
จริงอ่ะ
ลมจริง
ไม่เดือดเลยนะ
เออตลกจังเลย
ดูถ่ายหมูย่างตัวใหญ่ไปให้พี่หนุ่มดูกัน แล้วก็สับโอ้โหยังกรอบอยู่เลยพี่
โอ้
ยอดตัดผมสั้นเหรอป้าพิษ
ลำดวนเอาหมูย่างขึ้นเครื่องเหรอ
ตาลกจริงอ่ะ
จ้า
ปลาหมูย่างขึ้นเครื่องเหรอ
ของอร่อยของอร่อยรอบนี้ต้องถือ
เนี่ย
ถ้าถ้าไม่เป็นน้ำเอาขึ้นได้
ที่กรุงเทพไม่มีจะกิน
มันมันไม่มันไม่เหมือนที่นี่
มันมี มันมียาวกินข้าวกินไม่เลย
ค่ะ ขึ้นชื่อและอร่อยไอหมูย่างเมืองตรังอะขึ้นชื่อ
หมูย่างมันตังหลังต้องเจ๊หมูย่างออก
โอ้เป็นเทคนิคการใช้เดิน
อือหือหนังยังกรอบ
ถ่ายไปเลย
ถ่ายไปให้พี่หนุ่มดูว่า ตัวใหญ่หนังกรอบ
ประกันไปก่อน
โอ้นี่หมดมาแล้วนี่ตาลุย
เต็มนี่
เร็วเนาะ ก็เดี๋ยวเจ๊นึงเนี่ยบวน เอออยู่บนนี่เลย
ก็ว่าแล้วมุกมันอุบี้
เดี๋ยวมันนี่แก้ไปอูในโหลเราไปตักไปได้เดี๋ยวไม่เร็ว
ลงไปให้
มือสังหาร
นี่ก็พัดกันไปก่อนมานานแล้ว
นอนไม่ว่าสายแล้วแม่เรา